อ่าสวัสดีค่ะภะกาดะนะคะ อันนี้จะเป็นตู้อบขนาด แปด ตันนะคะ รุ่น SHIZUOKA เดี๋ยวได้จะถ่ายรูป เอ่อรอบๆตัวให้ดูนะคะ ตัวนี้ขนาด แปด ตัน SHIZUOKA อันนี้ก็รอทำแปลงระบบนะคะ ลูกค้าต้องการใช้เป็นไฟสามเฟสนะคะ ตัวนี้ส่งอุบลธานีนะคะ ตัวนี้นะคะ รอบๆคัน ตัวนี้จะสูงประมาณ เจ็ดเมตรเก้าสิบนะคะ อันนี้เดิมๆจากญี่ปุ่นนะคะ โบ โบก็จะเป็นตัวนี้ข้างหลัง อันนี้เป็นรอบๆตัวนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นรอบตัว อันนี้ที่ใส่ข้าวนะคะ ตัวนี้ อันนี้เป็นตัวความชื้นนะคะ อันนี้จะเป็นรุ่นนะคะ ภาษาญี่ปุ่น SHIZUOKA อันนี้จะเป็นระบบจอนะคะ อันนี้ยังเป็นเดิมๆอยู่นะคะ รอช่างเราทำไฟนะคะ เพื่อจะส่ง ตัวนี้นะคะแปดตัน